แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเอาสองมือนะคะตบที่ต้นขาตัวเองแรงๆเลยค่ะตบไป โอเคค่ะ เมื่อคุณตบแล้วเนี่ยนะ คือโดยธรรมชาติ ทุกคนเนี่ยนะจะต้องรู้ว่ามือของตัวเองเจ็บ ต้นขาเจ็บเพราะการตบใช่ไหม แต่คุณไม่เคยวิเคราะห์คุณไม่เคยมีความรู้ว่าอะไรคืออะไร ฟังให้ดี นะคะดิฉันจะบอกคุณว่า สาเหตุที่คุณรู้ว่าคุณเจ็บ เพราะ มีการทำงานนะคะของธาตุหนึ่งขันธ์หนึ่งในร่างกายของคุณ นะคะในแท่งชีวิตนี้ พระพุทธเจ้าเรียกวิญญาณขันธ์ หรือวิญญาณธาตุ นะคะธาตุอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ท่านเรียกว่าขันธ์ห้ามีห้ากอง นะคะอันนี้ส่วนหนึ่ง ถ้าภาษาชาวบ้านธรรมดาเขาเรียกธาตุรู้ คือธาตุอันนี้เป็น element นะคะ มันทำหน้าที่รับรู้ว่าฉันกำลังเจ็บ ธาตุตรงนี้ล่ะค่ะที่ดิฉันมาเรียกว่าตัวใจ เรียกว่าตัวใจไม่มีหน้าตาไม่ต้องมองหาเจ้าตุ๊กตุนตุ๊กตาสีแดงตัวนั้น นะคะ เพียงแค่ให้รู้ว่านี่แหละคือการทำงานของ ธาตุรู้ของเราที่ดิฉันเรียกตัวใจมองไม่เห็น ถ้าพูดตรงนี้ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไร คุณเคลื่อนไปที่เบ้าตาของคุณนะคะ เราให้รู้ว่าตรงเบ้าตาของเราขณะนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของตาใจ ตาใจของตัวใจ แล้วตาใจตัวนี้มันกำลังทำหน้าที่รับรู้ความเจ็บ เห็นไหมคะถ้าอธิบายอย่างนี้คุณจะเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นใช่ไหม เป็นเพราะเรามีตาใจของตัวใจ ตาใจตัวนี้ จึงกำลังรับรู้ความเจ็บที่มือที่ต้นขา ฉะนั้นตาใจตรงนี้คือเป็นประธาน เป็นผู้ดู เป็นประธาน ที่กำลังรับรู้ความเจ็บที่เป็นกรรม ที่มือที่ต้นขา ตรงนี้ดิฉันแยกแยะให้คุณแล้วนะคะ ช่วยให้คุณเข้าใจเนี่ยว่าสาเหตุที่คุณรู้ว่าฉันยังอยู่ฉันยังไม่ตายก็นี่ไงฉันยังได้ยินเสียงฉันยังรู้เลยว่าฉันเจ็บ ฉันรู้ว่าฉันกำลังนั่งอยู่ ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากมันนั่งตรงนี้เนี่ยไอ้การรับรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะคะ คือการทำงานของ ธาตุรู้ ที่ดิฉันเรียกว่าตัวใจ พระพุทธเจ้าเรียกวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุ เพราะมีตัวใจตัวนี้ธาตุรู้ตัวนี้เราจึงรู้ว่าฉันกลุ้ม ฉันเครียด ฉันไม่อยากมา บังคับฉันมาทำไม ใช่ไหม จึงรู้ว่าฉันเจ็บที่มือเจ็บที่ต้นขา นะคะตรงนี้คือธาตุรู้ของเรา มันทำหน้าที่รับรู้ทุกอย่าง ฉะนั้นตัวนี้คือตัวพระเอกในชีวิตของเรา ตัวพระเอกตัวนางเอกในชีวิตของเรา ซึ่งมันทำงานอยู่ข้างในแต่เราไม่รู้ตัวนี้ตัวเอกตัวเด่น นะคะภาษาอังกฤษเขาเรียก consciousness นะคะ ก็คือตัวนี้แหละ ไม่มีรูปร่างอ่ะ ทีนี้ก็เท่ากับว่าดิฉันเนี่ยขีดเส้นใต้กากบาทให้คุณแล้วนะคะว่าตัวใจ มีหน้าตาอย่างไร เข้าใจนะคะ คุณรู้ละ อ่ะต่อไป